เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่เธอบอกกล่าว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีดวงไม้เอาไว้ให้พัก มีเธอเอาไว้ยามอ่อนล้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ผมแทนคุณจิตอิสระครับ วันนี้ก็มาในรายการ World Wide What นะครับ โลกจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร จะเป็นอะไร จะมีอะไรเกิดขึ้นนั้น พวกเราสามารถที่จะติดตามด้วยกูรูนักวิเคราะห์สถานการณ์โลก และก็รวมทั้งไทยจะมีจุดยืนอย่างไร เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมโอ้เป็นเพลงที่เพราะมากนะฮะ วันนี้ก็จะเข้ากับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ แต่บรรยากาศที่ว่านี้ไม่ใช่บรรยากาศเรื่องฟ้าฝนนะครับ เป็นบรรยากาศเรื่องฝนตกจะทั่วฟ้าหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งการโปรยเงินเขาก็เปรียบเหมือนกับฝนนะฮะว่าเวลาโปรยไปแล้วเนี่ยคนที่อาจจะได้รับก็ดีใจ คนที่ไม่ได้รับก็ไม่ดีใจ แต่คนที่ได้รับแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่พอก็ต้องอยากได้อีกเมื่อไหร่ฝนจะมาอีกนะฮะและโดยเฉพาะประเทศหรือกลุ่มประเทศที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นั้นแหมกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในช่วงยุโรปในช่วงบอลยูโรที่ผ่านมา แต่ว่าดังกว่านั้นอีกและจะดังต่อเนื่องนะฮะบอกว่า บอลจบแต่ว่าคนไม่จบนะฮะไม่ใช่ทะเลาะกันนะฮะแต่ว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยมันต้องดูต่อไปโดยเฉพาะกรีซเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักกันอย่างดี นอกจากมีหมู่เกาะที่สวยงามแล้วก็ยังมีหนี้เยอะด้วยนะครับหวังว่าประเทศไทยเราจะไม่เดินตามรอยนั้น เห็นท้องฟ้าทางนู้นแล้วก็ดูท้องฟ้าทางนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างกับกูรูนักวิเคราะห์3ท่านนะครับท่านกษิต ภิรมย์นะครับสวัสดีครับท่านครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และก็ทูตเอกอัครราชทูตของหลายๆประเทศด้วยกันนะครับท่านที่2นะครับท่านอิสราสุนทรวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันเป็นเลขานุการของผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและก็ท่านสามอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและคุณภาพคนสวัสดีครับอาจารย์ครับใช้คำว่าคนนะฮะอาจารย์
ครับ
ฟังเพลงเธอเห็นท้องฟ้านั่นหมายถึงเป็นไงฮะเห็นท้องฟ้าเลยไหมฮะสายฟ้าของเรากับฟ้าของกรีซเนี่ยใครใสกว่ากันตอนนี้ <laughs> สวยสวยคนละแบบนะฮะเอาละวันนี้จะคุยกันเรื่องของประชานิยมครับ ประชานิยมเราคุ้นเคยมาก โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองก็ใช้มาตั้งแต่ที่ผมจำความได้ก็คือตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการที่จะคิดนโยบาย แล้วก็ได้ยินเขาประชานิยมประชานิยมฟังดูแล้วมันก็น่าจะนิยมนะฮะ แล้วก็ส่งผลให้มีการชนะเลือกตั้ง แล้วก็มีการใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลทีเดียว แต่ว่าพิษภัยหรือโทษภัยของเราเนี่ยเราก็เพิ่งจะได้ยินชัดๆจริงๆจังหลังจากที่ยุโรปเนี่ยเกิดหนี้สินมหาศาลแล้วก็ผลกระทบจากการใช้ประชานิยมเองหรือไม่จะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ถามท่านกษิตก่อน ประชานิยมคืออะไรครับ
ครับเอาเป็นงี้ฮะว่า ในทุกสังคมนะฮะแล้วก็ในทุกประเทศในโลกนี้เนี่ย
อืม
มันมีความเหลื่อมล้ำในสังคมนะฮะพูดง่ายๆก็ระหว่างคนมี
อืมครับ
กับคนมีไม่มาก
อืมกับคนจน
หรือว่าคนจน
คนรวยคนจนฮะ
ครับแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็เป็นภาระหน้าที่ของพรรคการเมือง
อืม
ที่อาสาจะเข้ามาเป็นรัฐบาล
อืม
ที่จะต้องโน้มน้าวให้ประชาชน เชื่อ แล้วก็ลงคะแนนเสียงให้ว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาความยากจน
อืม
ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมได้
ครับ
นะครับแล้วมันเป็นภาระหน้าที่ของพรรคการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศ ที่จะต้องดูแลคนยากคนจน
อืม
นะฮะลดช่องว่างต่างๆจะเป็นช่องว่างที่เกี่ยวกับพื้นที่หมายความมีเขตทุรกันดารอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม ที่ดิน อ๋อครับ
ที่ไม่มีแล้วก็อันที่สองคือกลุ่มชนหรือ
อืม
กลุ่มของประชาชน
อืม
ที่ยังยากจนอยู่
ครับ
จะเป็นคนจนในสลัมชุมชนแออัดในเมืองหรือจะเป็นชาวชนบทต่างๆเหล่านี้ก็ตามเพราะฉะนั้นเป็นภาระหน้าที่คราวนี้ประเด็นที่สองก็คือแล้วรัฐบาลจะลด
อืม อืม
ช่องว่างโดยการช่วยเหลือคนยากคนจน
อืม
ให้ช่องว่างมันแคบลง
อืม
ให้มีชนชั้นกลางในประเทศนั้นให้มากที่สุดอย่างไร
อืม อืม อืม
มันก็มีหลายวิธีการนะฮะ
ครับ
ในยุโรปโดยทั่วๆไปแล้วเขาก็ผสมผสานบทบาทของรัฐ กับการเก็บภาษีสูงแล้วก็เอาภาษีอันนั้นมาลดช่องว่าง
อืม ที่เรียกว่าสวัสดิการไหมฮะ
ฮะแล้วก็เป็นกึ่งสหเป็นสวัสดิการแล้วก็แบบอย่างก็จะเห็นในกลุ่มของประเทศสแกนดิเนเวียนะฮะเป็นสำคัญ
สแกนดิเนเวียจะดังมากเก็บภาษีค่อนข้างสูงมาก
ครับ
อืม
กับอันที่สองก็คือเอางบประมาณ มาแล้วก็ลงไปช่วยคนยากคนจน
อืม
เพื่อที่จะให้คงสถานะและอำนาจทางการเมือง
อื
นะฮะหมายความว่าให้เพื่อ
ม มีเงื่อนไข
หาคะแนนนิยม
มีเงื่อนไขคะแนนนิยมอืม
ครับโดยที่ บทบาทของรัฐของประชาชนในการที่จะเสียภาษี
อืม
อาจจะแทบไม่มีหรือว่าเสียไม่ได้
อืม
กับอันที่สองเอาเงินภาษีที่เก็บมาเนี่ยไปใช้ ด้วยเป้าหมายเพียงจะหาคะแนนนิยม
อืม อื ม
นะครับโดยที่อาจจะไม่มีไอ้ความรับผิดชอบในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังกับอันที่สองอาจจะทำให้เกิดได้ลัทธิ
วินัยการคลังอื ม
หรือการดำรงวิถีชีวิตที่เรียกว่าแบมือขอภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม
dependency mentality
อืม พึ่งพา
ฮะพึ่งพาแต่รัฐะพึ่งพาแต่อะไรฮะใบบุญกันแล้วกัน
รัฐะ อืมอืม
แล้วก็แบบอย่างอันนี้ก็ได้เกิดขึ้นในหลายๆประเทศในลาตินอเมริกา
อืม
นะฮะหรืออเมริกาใต้โดยเฉพาะที่อาร์เจนตินาสมัยนายพลเปรอง
อืม
นะครับมันก็เป็นสองแนวทางกันว่ารัฐบาลต้องเข้าไปช่วยแต่ช่วยเพื่อจุดประสงค์ของการหาเสียงหาคะแนนนิยม
อืม ครับ
แล้วก็ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่มีวินัย
อืม
หรือว่าช่วยแต่ว่าให้ประชาชนมีส่วนของการร่วมรับผิดชอบด้วย
อืมอันนี้คือกรอบใหญ่ๆของความหมายของประชานิยมหรือว่าเฉพาะว่าถ้าแบมือขอคือผมอยากจะแยกให้ชัดเพราะว่าผมเข้าใจว่ามีอยู่3ลักษณะคือประชานิยมที่รัฐเนี่ย
นะฮะ
เอาเงินมาจ่ายแล้วก็มีเงื่อนไขว่าเป็นการผูกโยงกับเรื่องการตลาดนะฮะเรื่องความคะแนนนิยม
ครับ ครับ
อันที่2คือเรื่องเก็บภาษีสูงๆแล้วก็ดูแลเรื่องสวัสดิการ
ครับ ครับ
กับอันที่3เนี่ยนะฮะที่จำได้ว่าท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์เคยใช้คือสังคมสวัสดิการคืออย่างเช่นเรื่องนโยบายการออมนะฮะให้หรือแม้แต่เรื่องของการประกันตนเองในผู้ที่มีอาชีพอิสระเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างจ่ายเดือนละ100แล้วก็รัฐสมทบไป50
ครับ ครับ
บาทอันนี้คือสังคมสวัสดิการอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ ก็ด้วย ฮะถูกครับคือมันผิดกันระหว่างไอ้ส่วนที่2กับส่วนที่3ส่วนที่2คือเก็บภาษีสูง
อืม ใช่ครับ
40-50%
อืม
แต่ว่าในกรณีของนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ก็คือว่า ภาษีเมืองไทยไม่สูงโดยเฉลี่ยไม่สูงแต่ว่าการรักษาพยาบาล
อืม ใช่ครับ
การตกงาน แล้วก็การเกษียณอายุเนี่ย
อืม อืม
นะครับให้ประชาชนจ่ายบางส่วนออม
ออม อ่าอ่า
อาจจะเป็นสามเส้า
ครับ
รัฐออกส่วนหนึ่งนะครับผู้อะไรเจ้าของ
อ่า ประกอบการผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชน
ประกอบการ แล้วก็เจ้าตัวเขาเองนะฮะไป3ส่วนนะฮะแต่ว่าอัตราภาษีโดยทั่วไปยังต่ำอยู่
สามส่วนเนี่ย อืม อืม
นะครับแล้วก็เรายังใช้อัตราภาษีโดยทั่วไปไม่ได้เพราะในสังคมไทยเนี่ยจำนวนคนเสียภาษีโดยตรง จากประชากร65ล้านคนเข้าใจว่าไม่ถึง5ล้านคน
ใช่ มีประมาณ8-9 ล้านคนที่เสียซึ่งน้อยมากอืม
8-9 ล้านคนเพราะฉะนั้นฐานภาษีมันยังไปไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องจุนเจือด้วยการออกเงินสมทบ
อืมอืมอืม
นะฮะสวัสดิการตรงนี้ก็อาจจะเป็น3อย่างด้วยกัน
ครับ ครับ
แต่มันก็มีไอ้ element หรือว่าปัจจัยของการเป็น
อืม
populist
อืมประชานิยม
หมายความว่าประชานิยมเพราะมัน เอาอะไรฮะเอาตัวโน้มลงไปช่วยคนยากคนจน
เอาเงินของรัฐ ไปอุดหนุนอืม
มันก็ได้คะแนนเสียงทั้ง3รัฐบาลแต่ความมากน้อยแต่ว่าอันที่2กับอันที่3เนี่ยมันผิดกับอันที่1 ของกรณีของอาร์เจนตินาเพราะนั่นไม่มีวินัย
อืม อืม
ทางการเมืองอย่างดีเขายกตัวอย่างว่าเอวาเปรอง
อืม ครับ
นะฮะอยากจะ popular ก็อยู่ดีๆก็ไปเอาจักรยาน
อืม
มาแจกฟรี
มาแจกเลย
ไปจ่ายฟรีให้ประชาชน
ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยก็ใช้อำนาจการเมืองอย่างเดียวก็ได้คะแนนจากคนยากคนจนในสลัมมีจักรยานแต่ว่าโรงงานก็พังทลายลงไป
โอ้เลย อืมอืม อืม อืม
หนี้สินที่จะเกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้
แต่ที่บอกจริงๆแล้วนะครับเรื่องคำว่าประชานิยมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ความหมายของตัวคำมันเอง
ดีไหมฮะ
มันเป็นคำที่ค่อนข้างจะกว้าง
อืม
นะครับเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ
ครับครับ
อืม
เหมือนคำว่า
การเมืองสีขาวธรรมาภิบาลอะไรเงี้ยอ๋อคำนั้นอ่า
ประชาธิปไตย คำว่ารักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองที่เรามอง
อ่าอ่า
สมมุติเอานะครับว่าเราสมมุติเอาเป็นรัฐฝ่ายรัฐบาลนะตอนนี้
อ๋อ ครับ อืม
ก็บอกว่าประชานิยมเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ
อืม
ดังนั้นประชานิยมที่ต้องการในสิ่งตรงนี้เราต้องให้เขาเพราะเขาต้องการตรงนี้
อืมเราก็ตอบสนองความต้องการเขา
แต่คนที่อาจจะมองอีกมุมมองหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าอย่างที่คุณกษิตพูดไปเมื่อกี้นะครับก็มันเหมือนเป็นการหล่อเลี้ยงเขา
อืม
โดยที่เขา เป็นลูกแงต่อไปก็คือไม่สามารถที่จะเดินด้วยตนเองได้
อืม แบมือขอ
แต่ทีนี้ในปัญหาอยู่ที่ว่าใครพูด
อืม
สมมุติฐานนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามกันพูดกันเอง
อืม
คนที่จะบอกว่าอยู่เคียงข้างประชาชนบอกว่าอันนี้คือเสียงของประชาชนที่ต้องการ แต่คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งพูดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะตีความได้ว่าก็คุณอยู่มัวแต่อยู่ในห้องแอร์คุณมีทุกอย่างคุณดูถูกความต้องการของประชาชนอันนี้คือเสียงของประชาชน
อืม อืม
ดังนั้นคำว่าประชานิยมเนี่ย จะเป็นคำที่มีความหมายที่ดีก็ได้
อืม
ความหมายที่ไม่ดีก็ได้
อืม
เป็นคำหยาบก็ได้เป็นคำที่บุญการกุศลก็ได้
อืม อืม
นะครับแต่ก็เนื้อหาสาระของ
อืม
มันในที่สุดแล้วนะครับมันเป็นการช่วยเหลือประชาชนแต่
ครับ
ยั่งยืนระยะสั้น
อืมอืม
มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเพราะมันเถียงยาก
อืม แล้วเอามองคนอื่นก่อนอาร์เจนตินาเนี่ยลักษณะประชานิยมเขาหรือแม้แต่กรีซเองลักษณะประชานิยมเขาเนี่ยอะไรคือปัญหาที่ทำให้เขาฉุด
ครับ
ยุโรปให้เกือบล่มสลายถึงวันนี้ฮะ
จริงๆแล้วนะครับถ้าเรา คือตอนนี้เวลาใครนึกถึงประชานิยมจะมัวแต่นึกถึงละตินอเมริกากรีซอะไรก็แล้วแต่
ฮะ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วนะครับริเริ่มของประชานิยมหรือ populism ที่ว่าเนี่ย
อืมที่ไหนฮะ
มาจากอเมริกา
อเมริกาอืม
ในปลายยุคศตวรรษ 18 อะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าความต้องการของ เขาเนี่ยที่เริ่มของ populism หรือประชานิยมขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
ก็คือจากคนที่ไม่มี
อืม
อยากมีเสียงอยากมีสิทธิ์
อืมอืม
เพราะคนที่มีครองอำนาจและเหมือนกับข่มขู่เขาและเหมือนกับแบบ
อืม อืม
ไม่ได้แบ่ง
อืมผูกขาดอำนาจอืม
ผูกขาดอำนาจในมือ
ครับ
กับเผด็จการก็ไม่เชิงเผด็จการมีประชาธิปไตยนะดังนั้น
อืมอืมอืม
มีพรรคการเมืองหรือแนวความคิดใหม่ขึ้นมาที่อยากจะ ฟังเสียงของประชาชน
อืม
เอาใจประชาชน
อืม
เอาใจก็ไม่เชิงเอาใจแต่คืออยากจะช่วยเหลือ
เป็นตัวแทนในการที่สะท้อนเสียงของประชาชนจากที่เราเรียกว่าฐานรากหรือรากหญ้าใน
ใช่ ครับส่วนจะเป็นทางที่ดีเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่คือเขาทำแล้วมันเริ่มแล้วก็มันไปถึงยุโรปไปถึงละตินอเมริกาไปถึงอะไรก็แล้วแต่
เป็นอีกเรื่องหนึ่งอืมเป็น อืม อืม ครับ อืม
ทีนี้ที่บอกว่าอาร์เจนตินาหรือว่ากรีซหรืออะไรก็แล้วแต่
กรีซอ่าฮะ
ก็คือประชานิยมส่วนหนึ่งก็จริงแต่ประชานิยมพอนานเข้าเนี่ยพอ ประชาชนเนี่ย
อืม คุ้นชินนะ
คุ้นชินแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราขออภัยนะก็เหมือนกับว่ากูไม่ต้องทำอะไรละ
เออ เออ เหมือนให้แล้วก็ต้องให้เพิ่มอีกนะพอให้น้อยให้น้อยกว่าเดิมที่เคยให้ก็จะโวยวายแล้วอ่า
ให้ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้
ฮะ
พอนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็คือมีคนเอามาให้แล้วนี่
ครับ
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
ก็เลยไม่ต้องยืนหยัดด้วยตนเอง
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็คือรัฐเป็นผู้ให้
อืม อืม
และผมเป็นผู้รับ
คืออันเรียกว่าเริ่มต้นอาจจะมาจากอุดมการณ์ที่ดีแต่พอไปมาเนี่ยก็ต่างคนต่างก็ชอบเนี่ยคือฝ่ายที่ให้ก็รู้สึกว่าเออให้แล้วคะแนนมันได้กลับมาเยอะก็ได้เป็นรัฐบาลอีกหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประชาชนก็สบายเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเออรัฐบาลดูแลดีแต่ปัญหาคือการจัดการเงินมาจากไหนใช่ไหมฮะงบประมาณมาจากไหนและในประเทศที่อาจจะกำลังพัฒนา
อืม อืม
เราจะมี งบประมาณพอที่จะไปเจือจานเจือจุนลักษณะนี้มากน้อยแค่ไหนคุณจ๊อบมองไงฮะ
มันพูดยากครับมันเป็นเหมือนเป็นงูกินหาง
ฮะ อืม
อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าเราว่ากันตรงๆเนี่ยเรื่องประชานิยมนะก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้าย
อืม
เพราะมันสิ่งที่ประชาชนต้องการ
อืม
แต่ถ้ามันสามารถที่จะพอเพียงได้
อืม
ถ้ามันสามารถที่จะควบคุมได้
มีภูมิคุ้มกัน มีวินัย
ถ้ามันสามารถมีนโยบายที่ให้เขาแต่ให้เขายืนหยัดด้วยตนเองเหมือนของในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
อืม ครับ
ที่จะมีสวัสดิการสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ช่วยเหลือแต่เขาต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
อืมอืม ครับครับ
มันควบคู่กันไปก็ดีแต่ถ้าให้ให้ให้
อืม อืม
และรับรับรับ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ครับครับ
งบประมาณมาจากไหนก็คือมาจากพวกเราอยู่ดีหมุนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอนานเข้า
ภาษีอยู่ดีแล้วก็หมุนเวียนไป อืม
จริงๆแล้วนะครับถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ดูเนี่ย คำรัฐบาลไหนประเทศไหนที่นิยมประชานิยมเป็นจัดๆเนี่ย มีอายุประมาณสัก10 ปี
อ๋อเหรอฮะ
กว่าจะสมมุติเราประชานิยมจัดกว่าผล
กว่าผลจะเห็นผลกระทบ
กว่าทางแย่เนี่ย
อืม
กว่าจะเห็นผลทางแย่ที่สุดอาจจะมีสัญญาณแต่ทางแย่ที่สุดก็อย่างที่เห็นทางกรีซอาร์เจนตินา 10 ปีเนี่ยเต็มที่ครับ
อืมอืม อืมอืม อืม เดี๋ยวจะมาคุยต่อนะฮะว่าประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนนะฮะเอาละครับพักสักครู่นะฮะฟังเพลงเพราะๆกันต่อน่าสนใจนะครับมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์นะฮะแหมแตกต่างกันผมว่าเยอะมากทีเดียวด้านหนึ่งบอกว่าประชานิยมก็ดีนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับใครจะไปใช้ด้านหนึ่งบอกว่าเป็นเหมือนยาเสพติดเลยทีเดียวครับเชิญครับ
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world a better place. Forget about the price tag. Ain't about it. Cha-ching, cha-ching, ain't about it. No, the ring, the ring.